คุณเคยไหม นั่งวางแผนอย่างละเอียด จดทุกขั้นตอน คำนวณทุกความเสี่ยง รู้สึกภูมิใจในแผนของตัวเอง แต่ไม่เคยเริ่ม วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมเราถึงชอบวางแผนแต่ไม่ลงมือจริง การวางแผนให้ความรู้สึกว่าเรากำลังทำอะไรสักอย่าง สมองหลั่งสารโดปามีน เพราะเราจินตนาการถึงความสำเร็จ เหมือนเราเดินไปข้างหน้าแล้ว ทั้งที่ความจริงเรายังอยู่ที่เดิม นี่แหละคือกับดักของการวางแผนเก่ง แต่ไม่เริ่ม สมมุติ คุณอยากออกกำลังกาย คุณใช้เวลา 3 ชั่วโมง หาโปรแกรม อ่านรีวิวอุปกรณ์ วางตารางอย่างสวย แต่พอตื่นเช้ามา คุณบอกตัวเองว่า วันนี้ยังไม่พร้อม เพราะการวางแผน ปลอดภัย ไม่มีความเสี่ยง ไม่มีใครเห็นความผิดพลาด แต่การลงมืออาจทำให้เราล้มเหลว หรือรู้สึกด้อย สมองของเราเลือกสิ่งที่ให้ความสบาย และหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่แน่นอน นี่คือสาเหตุที่เราติดอยู่ในโหมดวางแผน วิธีแรก ลดความสมบูรณ์แบบ แทนที่จะวางแผนจนทุกอย่างเป๊ะ ให้เริ่มด้วยขั้นตอนที่ง่ายที่สุด วิธีที่ 2 กำหนดเวลาวางแผน เช่น ไม่เกิน 30 นาที จากนั้นต้องลงมือทำทันที วิธีที่ 3 ให้รางวัลตัวเองหลังจากการลงมือจริง เพื่อฝึกสมองให้เชื่อมการกระทำเข้ากับความรู้สึกดี จำไว้ว่า แผนที่ดีที่สุดในโลก ไม่ต่างอะไรจากกระดาษเปล่า ถ้ามันไม่ถูกนำไปใช้ ชัยชนะไม่ได้มาจากการวางแผน แต่มาจากการลงมือทำ
คุณอาจคิดว่า การวางแผนเยอะคือสัญญาณของความรอบคอบ แต่บางครั้งมันคือกับดักที่ทำให้คุณไม่ได้เริ่มสักที วันนี้ผมจะพาคุณรู้จักอาการติดแผน และสัญญาณว่าคุณกำลังหลงอยู่ในนั้น อาการติดแผนคือ การใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับ การคิด การเขียน การเตรียม มากกว่าการลงมือ คุณรู้สึกยุ่ง แต่ความจริง คุณยังอยู่ที่จุดเริ่มต้น สัญญาณแรก คุณวางแผนซ้ำ ทั้งที่แผนเดิมยังไม่ได้ลองใช้ เหมือนคุณกำลังแก้แบบบ้าน ทั้งที่ยังไม่ได้ลงเสาเข็ม สัญญาณที่ 2 คุณรอข้อมูลครบ ก่อนเริ่ม ปัญหาคือ ไม่มีวันที่ข้อมูลจะครบ และการรอคือการเสียเวลา สัญญาณที่ 3 คุณรู้สึกว่าต้องพร้อม 100%แต่ความพร้อมเต็มร้อยไม่เคยมาก่อนการเริ่ม ความพร้อมมาจากการลงมือ และปรับไปเรื่อยๆ สัญญาณที่ 4 คุณชอบความรู้สึกปลอดภัย อยู่ในโลกของแผน ไม่มีความเสี่ยง ไม่มีการถูกตัดสิน แต่นั่นหมายความว่า คุณก็ไม่มีโอกาสได้ผลลัพธ์จริง สมมุติ คุณอยากเริ่มทำคอนเทนต์ออนไลน์ แต่ใช้เวลา 6 เดือน ศึกษาอุปกรณ์ อ่านเทรนด์ จัดตารางโพสต์ สุดท้ายไม่เคยกดปุ่มอัปโหลดสักครั้ง การรู้ว่าตัวเองกำลังติดแผน คือก้าวแรกในการออกจากวงจรนี้ เพราะถ้าคุณไม่รู้ คุณจะคิดว่าตัวเองกำลังทำงานหนัก ทั้งที่ความจริง คุณยังไม่ได้เริ่ม
เบื้องหลังการไม่ลงมือ มักจะมีตัวการที่เราไม่อยากเผชิญหน้า มันไม่ใช่แค่ขี้เกียจ แต่คือความกลัว วันนี้ผมจะพาคุณมองลึกลงไป ว่าเรากลัวอะไร จนทำให้เราเลือกวางแผนมากกว่าลงมือจริง ความกลัวเป็นสิ่งที่สมองสร้างขึ้นเพื่อปกป้องเรา แต่ในหลายครั้งมันปกป้องเกินไป จนกลายเป็นกำแพงขวางไม่ให้เราทำสิ่งสำคัญ กลัวแรก กลัวล้มเหลว เรากลัวว่าถ้าลงมือแล้วไม่สำเร็จ เราจะเสียหน้า หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอ กลัวที่สอง กลัวเสียสิ่งที่มี การลงมือหมายถึงการเสี่ยงกับทรัพยากร เวลา หรือความสบายที่เรามีอยู่ กลัวที่สามกลัวการเปลี่ยนแปลง แม้การเปลี่ยนแปลงจะนำสิ่งดีมาให้ แต่มันก็มาพร้อมกับความไม่แน่นอน และสมองของเราไม่ชอบความไม่แน่นอน
สมมุติ คุณอยากเปิดร้านกาแฟ คุณวางแผนเมนู ออกแบบตกแต่งร้าน คำนวณต้นทุน แต่ไม่เคยลงมือ เพราะกลัวว่าถ้าเปิดแล้วเจ๊ง จะเสียเงิน เสียชื่อ หรือเสียความมั่นใจ ขั้นแรก ตั้งชื่อความกลัว เขียนมันออกมาเพื่อให้มันชัดเจนและเล็กลงในใจ ขั้นที่ 2 หาทางป้องกัน ถ้ากลัวล้มเหลว ก็วางแผนสำรอง ถ้ากลัวเสียเงิน ก็เริ่มเล็กๆก่อน ขั้นที่ 3 ลงมือเล็กๆ เพื่อฝึกใจ ทุกครั้งที่เราลงมือแล้วรอด สมองจะเรียนรู้ว่า ความกลัวนั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด จำไว้ว่า ความกลัวจะอยู่กับเราเสมอ แต่ถ้าเราให้มันคุมการตัดสินใจ เราจะไม่มีวันเห็นความสำเร็จ เลือกที่จะเดินทั้งที่กลัว เพราะนั่นคือทางเดียวที่จะไปถึงฝั่ง
ต่อให้คุณมีแผนที่ดีที่สุดในโลก ถ้าคุณไม่เริ่ม มันก็มีค่าเท่ากับศูนย์ วันนี้เราจะคุยกันตรงๆว่าทำไมแผนที่ดีแต่ไม่ลงมือถึงไม่มีค่า และจะทำยังไงให้คุณหลุดจากจุดนั้น แผนที่ดีคือเครื่องมือไม่ใช่คำตอบ มันบอกทิศทาง ช่วยลดความเสี่ยง และทำให้คุณเห็นภาพชัดขึ้น แต่ถ้าคุณไม่ใช้มัน มันก็เป็นแค่กระดาษ ปัญหาคือหลายคนใช้เวลากับการทำให้แผน สวย มากกว่าทำให้มันใช้ได้ พวกเขากลัวว่าถ้าลงมือแล้วแผนจะพัง เลยเลือกเก็บไว้ในลิ้นชัก สมมุติคุณอยากเริ่มทำธุรกิจ คุณวางแผนการตลาด คำนวณต้นทุน ทำรายงานหนา 200 หน้า แต่ไม่เคยขายของจริง รายงานนั้นมีค่าเท่ากับ 0 ความจริงคือไม่มีแผนไหนที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก ทุกแผนต้องถูกทดสอบ ปรับปรุง และพัฒนาจากการลงมือ ขั้นแรก เลือกหนึ่งส่วนจากแผนที่สามารถลงมือได้ทันที ไม่ต้องรอครบทั้งหมด ขั้นที่ 2 ตั้ง deadline ที่ชัดเจน เช่น ภายใน 7 วันต้องมีอย่างน้อยหนึ่งสิ่งจากแผนที่เสร็จสมบูรณ์ ขั้นที่ 3 ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ เพราะความสำเร็จไม่ได้มาจากความเป๊ะตั้งแต่แรก แต่มาจากการเริ่ม ล้ม และเรียนรู้
แผนที่ดีไม่ได้การันตีว่าคุณจะถึงเป้าหมาย การเริ่มต่างหากที่ทำให้มันเป็นจริง อย่าปล่อยให้แผนกลายเป็นข้ออ้างให้คุณอยู่ที่เดิม จงทำให้มันเดินได้ด้วยการเริ่มก้าวแรก วันนี้
คุณรู้ไหมว่า ระยะห่างระหว่างความคิด กับการลงมืออาจสั้นแค่ 5 นาทีเท่านั้น วันนี้ผมจะให้สูตรง่ายๆ ที่จะพาคุณจากโหมดคิด ไปสู่โหมดทำภายในเวลาไม่เกิน 300 วินาที ปัญหาของหลายคนไม่ใช่ไม่มีแผน แต่คือคิดมากเกินไปก่อนจะเริ่ม และการคิดมากเกินไปทำให้สมองหาข้ออ้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขั้นแรก นับถอยหลังจาก 5 4 3 2 1 แล้วลุกขึ้นทำทันที ขั้นที่ 2 ทำเวอร์ชั่นง่ายที่สุดของสิ่งที่คุณคิด ถ้าจะออกกำลังกาย แค่ใส่ชุดกีฬาแล้วเดินออกจากบ้าน ถ้าจะเริ่มเขียน แค่เปิดไฟล์เปล่า แล้วพิมพ์หัวข้อ ขั้นที่ 3 ตัดสินใจเล็กๆ แทนที่จะคิดว่าต้องทำงานให้เสร็จทั้งหมด ให้คิดว่าจะทำเพียง 5 นาทีเท่านั้น เพราะพอเริ่มแล้ว คุณมักจะทำต่อเองโดยอัตโนมัติ สมมุติ คุณตั้งใจจะเริ่มอ่านหนังสือพัฒนาตนเอง แทนที่จะรอให้มีเวลา1 ชั่วโมงเต็ม คุณหยิบมันขึ้นมา แล้วอ่านเพียงสองหน้า คุณอาจพบว่า คุณอ่านต่อจนจบ สูตรนี้ได้ผล เพราะมันข้ามขั้นจากการคิด ไปสู่การลงมือทำทันที มันตัดวงจรข้ออ้าง และหลอกสมองให้เชื่อว่า งานที่ทำเล็กพอจะเริ่มได้เลย อย่าลืมนะครับ ระยะห่างระหว่างความฝันกับความจริง คือการลงมือทำ และบางครั้งความต่างอาจอยู่แค่ 5 นาที ที่คุณกล้าก้าว
ถ้าคุณรอให้ทุกอย่างพร้อม100%ก่อนเริ่ม คุณอาจไม่ได้เริ่มเลย วันนี้ผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมการลงมือก่อน แล้วค่อยแก้ จึงเป็นวิธีที่ได้ผล และทำให้คุณเดินหน้าเร็วกว่าเดิม ความสมบูรณ์แบบคือภาพลวงตา ไม่มีใครทำทุกอย่างถูกต้องตั้งแต่ครั้งแรก ทุกความสำเร็จมาจากการลองผิด ลองถูก และปรับปรุง 1. การเริ่มเร็วทำให้คุณได้ข้อมูลจริง ข้อมูลเหล่านี้ไม่มีทางได้จากการนั่งวางแผน 2. การปรับระหว่างทางช่วยให้คุณใช้ทรัพยากรน้อยลง เพราะคุณแก้ไขจากของที่มีอยู่ ไม่ต้องสร้างใหม่ทั้งหมด 3. คุณได้ฝึกใจให้ชินกับความไม่สมบูรณ์ และนั่นคือทักษะสำคัญสำหรับคนที่อยากเติบโต สมมุติ คุณอยากเริ่มทำคอร์สออนไลน์ ถ้ารอให้ทุกเนื้อหาและการตัดต่อสมบูรณ์แบบ อาจต้องใช้ 6 เดือน แต่ถ้าคุณลงมือ อัดบทแรก แล้วปล่อยเลย คุณจะได้feedback จริงภายใน 1 สัปดาห์ ขั้นแรก เริ่มจาก minimum หรือเวอร์ชั่นที่เล็กที่สุดที่ยังพอทำงานได้ ขั้นที่ 2 ขอความคิดเห็นเร็ว ยิ่งได้feedback เร็ว คุณยิ่งแก้ไขได้แม่นและเร็วขึ้น ขั้นที่ 3 ปรับเล็ก ปรับบ่อย อย่ารอให้ทุกอย่างพังค่อยแก้ทีเดียว ปรับทีละนิดจะช่วยให้เดินต่อได้เรื่อยๆ จำไว้ว่า ความสมบูรณ์ไม่ได้เกิดจากการคิดนานๆ แต่เกิดจากการทำซ้ำและปรับไปเรื่อยๆ เริ่มวันนี้ แก้พรุ่งนี้ และเดินต่อทุกวัน นั่นคือเส้นทางสู่ความสำเร็จจริง
หลายคนหมกมุ่นกับการทำให้แผนสวย มากกว่าทำให้มันใช้ได้ วันนี้เราจะคุยกันว่าทำไมคุณควรวัดผลจากสิ่งที่คุณลงมือทำมากกว่าความสวยงามของแผนบนกระดาษ แผนที่ดูดีอาจทำให้คุณรู้สึกภูมิใจ แต่มันไม่การันตีว่าผลลัพธ์จะดีตาม สิ่งเดียวที่การันตีได้คือการลงมือ และการวัดผลจากการลงมือ 1. พอตัวเลขจริง บอกความคืบหน้าที่แท้จริง ไม่ใช่ความคาดหวัง ถ้าคุณตั้งเป้าขาย 100 ชิ้น แต่ขายได้ 12 ชิ้น คุณจะรู้ว่าต้องปรับอะไร 2. เพราะการลงมือทำให้คุณเห็นปัญหาจริงที่แผนไม่เคยบอก คุณอาจพบว่าสิ่งที่คิดว่าจะง่าย กลายเป็นสิ่งที่ยากที่สุด 3. เพราะความสำเร็จวัดจากผลลัพธ์ ไม่ใช่จากความตั้งใจ ต่อให้คุณตั้งใจมากแค่ไหน ถ้าไม่มีการลงมือ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สมมุติ คุณวางแผนเปิดเพจขายของ คุณออกแบบโลโก้ จัดโทนสี คิดสโลแกน แต่เปิดมา1เดือน ยังไม่โพสต์ขายสินค้าสักชิ้น แผนสวยแต่ไม่มีรายได้ ขั้นแรกกำหนดตัวชี้วัดที่สะท้อนการลงมือจริง เช่น จำนวนครั้งที่ติดต่อกับลูกค้า หรือชิ้นงานที่เสร็จ ขั้นที่ 2 ติดตามเป็นระยะ ทุก1สัปดาห์ หรือ 1 เดือน ตรวจดูว่าตัวเลขเปลี่ยนไปยังไง ขั้นที่ 3 ปรับตามข้อมูล ถ้าตัวเลขไม่ขยับ แปลว่าคุณต้องเปลี่ยนวิธี แรงบันดาลใจปิด แผนที่ดีคือจุดเริ่มต้น แต่การลงมือและการวัดผลจากการลงมือ คือสิ่งที่จะพาคุณไปถึงเป้าหมาย เลิกวัดจากความสวยของแผน แล้วเริ่มวัดจากความจริงที่คุณทำ
คุณเริ่มจากการเป็นนักวางแผน แต่วันนี้ผมอยากให้คุณปิดซีรีส์นี้ในฐานะคนลงมือจริง เราเดินทางมาพร้อมกัน 7 ตอน ผ่านทั้งการรู้จักตัวเอง จัดการความกลัว และหาวิธีเริ่มต้นแม้ทุกอย่างยังไม่พร้อม สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากให้คุณจำคือ แผนไม่ได้สร้างผลลัพธ์ การลงมือทำต่างหากที่จะพาคุณไปถึงจุดหมาย คุณไม่จำเป็นต้องพร้อม 100%คุณไม่จำเป็นต้องมีคำตอบสำหรับทุกคำถาม คุณเพียงแค่ต้องเริ่ม ก้าวแรก วันนี้ คิดภาพ คุณถือพาสปอร์ตอยู่ในมือ คุณวางแผนเที่ยว ค้นหาที่พัก ดูรีวิวร้านอาหาร แต่ถ้าไม่ก้าวขึ้นเครื่อง คุณก็ไม่มีวันถึงจุดหมาย เริ่มจากงานเล็กที่คุณสามารถทำได้ทันที ทำมันให้เสร็จ แล้วทำอีกงาน จนการลงมือกลายเป็นนิสัย อย่ากลัวที่จะล้ม เพราะทุกครั้งที่คุณล้ม คุณได้ข้อมูลจริงที่จะทำให้ครั้งต่อไปดียิ่งขึ้น จำไว้ ความฝันจะไม่มีค่า ถ้ามันอยู่แค่ในหัว แผนจะไม่มีค่า ถ้ามันอยู่แค่ในกระดาษ แต่ทุกการลงมือคือการเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง ขอบคุณที่เดินทางมาพร้อมกันจนจบซีรีส์นี้ ถ้าคุณได้อะไรไปจากมัน ผมอยากให้คุณกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องฟังทุกวันให้เป็นนิสัย เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกตอนที่จะช่วยให้คุณเติบโตทุกวัน